สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้าก็ มา อยู่ถนนสุขุมวิท เนาะ ถนนสุขุมวิทนานานี่แหละ เสา เสาสองเสาสามนี่แหละซอยน่ะ เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันกรรมกรสากลก็คือวัน แรงงานสากลเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะซอยสุขุมวิทเป็นวันอาทิตย์แดก็เลยว่าสิพาลูก พาหลานไป เที่ยวนั่นแหละบ่อนใดมีเพิ่นจัดงานนั่นงานนี่ก็พาไปเที่ยวเนาะท่านผู้ชมเลาะไปตามอัตยาศัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะ ทมสันนี่นะตึกทมสัน เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่แหละถนนสุขุมวิทเนาะ ถนนสุขุมวิทถ้าว่า ถนนสุขุมวิทสิบแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าว่าซิกซ้ายไปแม่นพระรามที่สี่ ตรงไปเป็นเพลินจิต เนาะเลี้ยวขวาแล้วแม่นเพชรบุรีตัดไม้ท่านผู้ชมเขาเจ้าสิ ตรงไป อโศกมนตรีพุ่นละท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป
ขี่รถไปจนสุด
พุ่นละราชดำริพุ่นละท่านผู้ชม เนาะ
สตูดิโอ
ไปตรงไปเจอราชดำริเจออัน ราชประสงค์
รถเมล์
พุ่นละว่านั่นสยามพารากอนพาราแกนอย่างพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าทางอันรถรางไฟฟ้ามันจะไป ขึ้นไปเหนือจนฮอดโคคุดเด้อ สถานีสุดท้ายเป็นโคคุดเด้อท่านผู้ชม นี่นะ เบิ่งไปเบิ่งไป ขึ้นไปเหนือ ทางตะวันออกเฉียงเหนือเนาะเส้นทางอัน เขาเอิ้นเส้นทางสายสีเขียวบ่รถรางไฟฟ้า บี ที เอส เนาะจาก จากเคหะแต่ภาคใต้พุ่นแหละแคม แคมปากน้ำ เจ้าพระยาพุ่นแหละเนาะขึ้นไป เนาะขึ้นมาขึ้นมาเนาะ สถานีเคหะเนาะสมุทรเนียง สมุทรปราการพุ่นละปากน้ำพุ่นละปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาพุ่นละ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ไปสุดอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ สถานีไฟฟ้าโคคุดเด้อครับสมเด้อ บี ที เอส โคคุด สถานีไฟฟ้าสุดท้ายของรถรางไฟฟ้าสายสี เขียว คือซีเมนต์สีเขียวถ้าว่าข่าวเจ้าว่าบ่ถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อ เนาะคือจะเป็นสีเขียวหั่นน่ะ สถานีไฟฟ้านะ รางไฟฟ้าสายสีเขียวมันจะไปจวบกันกับสายสีหยังสีฟ้าแก่บ่ยังละอยู่แถว อันสยามเนาะไปเปลี่ยนกันก็ได้จาก สยามนะเนาะสายสีนั่นน่ะ น้ำเงินน้ำหยังนี่แหละเขาเจ้าก็จื้อบ่ได้เนาะทางใครต้องเจ้าไปทั้งสาทรขึ้นไปพุ่นแล้วข้ามฟากไปนนทบุรีอย่างพุ่นแหล้วฮอด สยามพารากอกพารากอนโอ้บ่แม่น ไอคอนสยามพุ่นละท่านผู้ชมโตสายสี คัดข้าเจ้าว่าผิดขอโทษสายสีน้ำเงินนี่ล่ะภาษาลาวเป็นฟ้าแก่เนาะ อันนั้นท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะ ซ้ายไปในถนนราชพิเศษราชดาพิเศษท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่ อันนี้เป็นเทอร์มินอลเซาเอเด้ออยู่ขวามือนี่ เป็นสถานีรถรางไฟฟ้าอาโศกเด้อ เทอร์มินอลเซาเออยู่เบื้องขวามือนี้ท่านผู้ชมโอ้ยเบิ่งเอา สุขุมวิทสิบสี่เนาะอยู่ซ้ายมือนี่เนาะ สุขุมวิทสิบสี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป ชม รถกับบ่ติดก็ดีแล้วปิดแต่บุญรถบ่ติดปานใด อันนี้สุขุมวิทสิบสองนะท่านผู้ชมเด้อ สุขุมวิทสิบสอง ทางหน้านี่แม่นสถานีรถรางไฟฟ้านานาเด้อท่านผู้ชมเด้อ สถานีรถรางไฟฟ้านานา ท่านผู้ชม สถานีรางไฟฟ้า บี ที เอส นานาเบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชมนี่ เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชมนี่ซอยสุขุมวิทหก สุขุมวิทหกเด้อท่านผู้ชมสิเบิดแล้วนี่ถนนสุขุมวิทใกล้สิเบิดแล้ว ก็เลยว่าไปต่อใช้กับถนนเพลินจิตเด้อท่านผู้ชมเด้อถนนสุขุมวิทจะไปต่อใช้ถนน เพลินจิตเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะ ตามทัดอัธยาศัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนสุขุมวิทซอยสี่ท่านผู้ชมเบิ่งไป เบิ่งไป
แถวนี้เขาจะ
ขวามือถนนสุขุมวิทซอยสาม
คุ้มอาราบิกนะนานานะ
ท่านผู้ช ม เบิ่งไปเบิ่งไปทางซุมเอ้ยนี่แหละ คือใจกลางกรุงเทพมหานครถนนสุขุมวิทท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เขาสิข้ามรางรถไฟ เนาะดีแต่รถไฟยังบ่ทันมาคันรถไฟสิมานี่โอ้ย ท่านี่เป็นปกโดนเป็นสิบนาทีพุ่นเพื่อก็ยี่สิบนาทีพุ่นท่านผู้ชมเอ้ย ดีละ อันนี้สถานีรถรางไฟฟ้าเพลินจิตเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งไปเบิ่งไป สถานีรถรางไฟฟ้าเพลินจิตเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งไปเบิ่งไป เนาะ ไปเบิ่งไปท่านผู้ชมแลนกล้องอยู่สถานีไฟฟ้า รางไฟฟ้า บี ที เอส เพลินจิตเนาะ ไปข้างหน้าก็ไปราชประสงค์ข้าพเจ้าก็สิบ่ได้ไป สิซีกซ้ายขอซ้ายเพิ่นไป ท่านผู้ชม สุดอยู่นี่แหละถนนนั้นนะสุขุมวิทนะท่านผู้ชมมาสุดอยู่นี่ต่อใส่ถนนเพลินจิตตรงไปข้างหน้าเลยอันนี้สี่แยกระหว่างเพลินจิตกับ ถนนวิทยุท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป นี่แหละ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาใหญ่อยู่นี่แหละ ท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนวิทยุ อีกหกร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม ถนนวิทยุมีสถานทูตหลายๆสถานทูตอยู่แถวนี้แหละ ในนั้นก็มีสถานทูตสหรัฐอเมริกา เนาะ สถานทูตอูเครนก็มีสถานทูต อัน อันอุซเบกิสถานบ่คาซัคสถานบ่อยู่ในตึกตัวอยู่ซ้ายมือนี่เบิดแล้วก็เจ้ามาร่วมกันอยู่นี่ สถานทูตสาธารณรัฐแอฟริกาใต้สถานทูตนิวซีแลนด์สถานทูตยูเครนนี่อยู่ซ้ายมือนี่เบิดอยู่ออนซีซันเพลสนี่ ท่านผู้ชม สถานทูตไอร์แลนด์อยู่ขวามือสถานทูตอิตาลีอยู่ซ้ายมือเนาะ สถานทูต อาหรับอิมิเรตก็อยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป เนี่ยท่านผู้ชมถนนวิทยุ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนวิทยุ
เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย สถานทูตคาซัคสถานก็อยู่ซ้ายมือนี้ท่านผู้ช
อีกสี่ร้อยเมตร
ม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสารสิน
เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม หาทูตสหรัฐอเมริกาอยู่ซ้ายมือนี้เพิ่นกำลังมีการก่อสร้าง เนาะต่างๆท่านผู้ชม นี่แหละเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสารสิน
อันนี้ถนนสารสินอยู่ขวามือนี้ เนาะท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่แหละทางสี่แยกระหว่างซอยฮวมฤดีเนาะ ซอยฮวมฤดีนี่ซอดเลี้ยวซ้ายไปจะซอดออกถนน อันน่ะสุขุมวิทเนาะ เนาะ อันตอนแซกซ้ายแซกไปหน้าแล้วแซกขวาเป็นถนน สารสินท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป ตามอัตยาศัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละท่านใจกลางเมืองเนาะ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป เนาะ ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อีกห้าร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม ถนนวิทยุเด้อท่านผู้ชมเด้อ
กลับรถแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อันนี้ส่วน ซ้ายมือสถานีอันนครบาลลุมพินี ข้าพเจ้าก็สิเลี้ยวไป เนาะ เลี้ยวกลับไปหาสวนลุมพินีคือว่าสวนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด เนาะ ของประเทศไทยพุ่นแหละหันสิเว้านะท่านผู้ชม นะ เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม ไปเด้อเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปเบิ่งไป นี่แหละ สวนลุมพินี
มาถึงแล้ว
นี่ท่านผู้ชมเข้าได้บ่บุ ได้อยู่มื้อนี้เพิ่นเปิดให้ฟรี เนาะ เป็นมื้อวัน กรรมกรสากล โรงเรียนสวนลุมพินีนี่ละ เขาเจ้ามาฮอดสวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ละเบิ่งไปเบิ่งไปสวนลุมพินีสวนเบิ่ง พักผ่อนตากอากาศอยู่ใน ใจกลางกรุงเทพมหานครท่านผู้ชม เนี่ยเบิ่งไปเบิ่งไป สมเอ้ย คือว่าชาวชาวกรุงเทพมหานครก็แม่นมีบ่อนหานใจเอาออกซิเจนก็แม่นอยู่แถวนี้แหละเด้อท่านผู้ชม นี่ล่ะเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ พาเบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะ ท่านผู้ชมได้เบิ่งค่อยๆเบิ่งค่อยๆไปสิละเขาเจ้าก็บ่เคยมาจักเทื่อก็มาอยู่แต่ สาวสามสิบปีหลังหั่นน่ะพาลูกพาเต้ามาอยู่ตอนลูกยังน้อยๆ เดี๋ยวนี้มันก็ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเนาะ เจ้าก็ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนหยังไปเรื่อยๆมันก็ บ่จื้อบ่หยังละ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งไป พุ่นล่ะ ถนนสารสินล่ะหั่นน่ะท่านผู้ชม คันตรงไปหั่นจะแม่นนั่น น้ำเนาะเขาเจ้าก็สิบ่ไปแล้วมันเลาะเบิ่งซื่อ เนาะ ไปจะแม่นอันน่ะ สิเอาคลองน้ำเนาะ เออหนองน้ำไว้ให้ ไว้ให้แต่ละคนเนาะหยังหั่นน่ะ ได้ ได้อันน่ะขี่รถถีบ อ๋อขี่รถเรือถีบหั่นนะ ส่วนหลายผู้ใดมักไปขี่รถถีบเพิ่นให้ เทื่อเพิ่นให้ถีบฟรีบ่หยังเราก็ไปถีบไปหยัง หากผู้ใดบ่ลอยน้ำบ่เป็นบ่ควรไปมันอันตรายท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเขาเจ้าก็สิจอดอยู่นี่เด้ออยู่นี่มีอาหารการกินโอ้ย บ่อึดบ่อยากท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะ
คือบ่จอดอยู่ข้างรถแท็กซี่
นี่ท่านผู้ชม ฮอดแล้วสวนลุมพินีท่านผู้ชมเด้อ สวนลุมพินีฮอดแล้วฮอดแล้ว อ่าขอยุติคลิปไว้ก่อนเนาะโชคดีโชคดี